สรุปการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวังผา ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวังผา นำโดยนายธนวัฒน์ แม่นยำ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอท่าวังผา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร. ระดับอำเภอท่าวังผา ร่วมกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และคืนข้อมูลการศึกษาเพื่อสุขภาพปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี โดยนำกิจกรรมสาธิตอาชีพการเพาะเห็ดนางฟ้า และห้องสมุดเคลื่อนที่ สอนการทำริบบิ้นไว้อาลัย แจกหนังสือสาระน่ารู้ สื่อส่งเสริมการอ่าน รวมทั้งได้รับการสนับสนุนรถห้องสมุดเคลื่อนที่ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน ให้บริการประชาชน ณ หอประชุมอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวังผา จัดกิจกรรมสอนการทำริบบิ้นไว้อาลัย ให้แก่นักศึกษา สกร. และประชาชน ตลอดเดือนพฤศจิกายน ณ ห้องสมุดประชาชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวังผา ประชุมวางแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ปีงบประมาณ 2569 ทั้งด้านการประกอบอาชีพและพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต และการพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อม สร้างความเข้าใจการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ณ ห้องประชุมสุพรรณิกา สกร. ระดับอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวังผา ดำเนินการประถมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 เพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียน การวางแผนการศึกษา การลงทะเบียนรายวิชา รวมทั้งให้นักศึกษาได้ร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ในสัปดาห์แรกของการเปิดภาคเรียนในทุกตำบลของอำเภอท่าวังผา งานภาคีเครือข่าย วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าวังผา นายธนวัฒน์ แม่นยำ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอท่าวังผา พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาลูกเสือ สกร. ระดับอำเภอท่าวังผา จัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดี และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาเจ้า ประจำปี 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย